วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวัน พระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังสิรินุทโร ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคลเถาบุญยวิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที